สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวแปลงไฟนะครับ แปลงไฟ 12 โวลต์นะครับ มาเป็น 220 นะครับ อันนี้ผมจะใช้เพื่อเปิดพัดลมนะครับ พัดลมในรถนะครับ ในรถตู้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์นะครับ จะบอกสถานะไฟนะครับ มีจอแสดงผลแบบ LED นะครับ บอกไฟสัญญาณเข้านะครับ12 โวลต์นะครับ สัญญาณออก 220 นะครับ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีสายขั้วบวกขั้วลบมาให้เรียบร้อยนะครับ สีแดงเป็นขั้วบวก สีดำเป็นขั้วลบนะครับ ก็ต่อให้ถูกตามสีนะครับ อันนี้จะลองเสียบพัดลมดูนะครับ ก็เป็นพัดลมไฟบ้านปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ มือเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ นี่สายพัดลมนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ พัดลมหมุนแรงเลยนะครับ ก็สายแคมปิ้งนะครับ ก็เหมาะสมนะครับ สายแคมปิ้งนะครับ ไปที่กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ใช้เปิดพัดลมได้สบายเลยนะครับ ต่อปลั๊กพ่วงเปิดได้2ตัวสบายนะครับ ตัวนี้เปิดยาวๆได้ไม่เกิน700วัตต์นะครับ ยาวๆได้ทั้งคืนนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่เกิน700วัตต์นะครับ เปิดได้ทั้งคืนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำการใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ พ่วงจากแบตรถยนต์นะครับ แบบนี้นะครับ เอามาเปิดพัดลมได้สบายเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ